ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ในบล็อกถูกไป รู้สึกมันมีความสุขยังไงไม่รู้ได้พูดเร็วๆ ไปปรับ promotion speed อะไรเงี้ย โอ้ยอี promotion speed นี่ตามหลอกหลอนตลอด speed promotion promotion speed เรื่องจริง <laughs> ไม่ต้องมีเพลงประกอบก็มีอยู่แล้วเนี่ย ค้างหูเลย มันบงเลยสลามมาจากไหนเยอะแยะ เสกมาเอง ปะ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  ปะปะปะ อ่ะ แบบหลุดเดือเอ้าเหรอวะ ทำไม เบื่อแล้ว นี่มันก็ไม่หยุดเลย ต้องการอะไรจากสังคมฮะ เจ้าเฟิร์สบีเบอร์ซันหรือเปล่า ถึงเข้า ประเดสร้างโลกใหม่ เริ่ม เอ้าเอ้ยลืมเปลี่ยน skin กลายเป็นไอ้บักฮักเฉยเลย โอ้ยลืมเปลี่ยน skin กลายเป็นบักฮักไปเลยเอา ตึงบะตึงตึงตึง ตึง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  ตึง ตึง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  มองแผนที่ไม่ได้ปะ โอเคดีขึ้น ตึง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  แต่ จะตัดคลิปแป๊บนึงแม่มาเอ้ยตัดเก็บตัด ขอโทษครับท่านผู้ชม ต้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้า พอนี้จะสั้นหน่อยนิดนึง part หน้ายาวแน่นอน คลิปสัก1 ชั่วโมงอะ พอๆกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปด้วยนะคะ